วันนี้กาลาดไลท์ออโตโมทีฟมานำเสนอสำหรับรถ bmw ที่ หมด บี เอส ไอ หรือหมดประกันจากศูนย์แล้วนะคะ ทางร้านมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันน้ำมันเครื่องกรองอากาศ ผ้าเบรก จานเบรก แล้วก็ของแต่งอื่นๆทุกชนิดเลยค่ะ วันนี้เรามากับ bmw เอฟ สามสิบ ที่เพิ่งหมด บี เอส ไอ นะคะ แต่ถึงรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและกรองอากาศแล้วจึงเข้ามารับบริการกับทางร้านค่ะ ค่ะของเดิมจะมีอายุการใช้งานประมาณ หมื่น กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นของ bmc air filter นะคะ ซึ่งผลิตและนำเข้าจากประเทศอิตาลีเช่นเดียวกันกับ เป็นกรองติดรถยนต์ซุปเปอร์คาร์จากโรงงานหลายยี่ห้อเลยนะคะ สามารถล้างและนำมาใช้ใหม่ได้ โดยมีอายุการใช้งาน ถึง หนึ่ง ล้านกิโลเมตรเลยนะคะ กรองฝุ่นได้ถึง เจ็ด ไมครอน เพิ่มอัตราเร่งแรงม้าแรงบิดติดตั้งง่ายและไม่หลุดประกันศูนย์ด้วยค่ะ ถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางร้านกาลาดไลท์ออโตโมทีฟนะคะ เรามีเครื่องมือมาตรฐานตรงรุ่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัวถอดกรองกรองน้ำมันเครื่องแท้พร้อม reset ระบบต่างๆให้นะคะ ฟรีค่าแรงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ล้างกรองฟรีตลอดอายุการใช้งานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ